อ้าวมิ้นมิ้นทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเข็นรถเนี่ยรถคันนั้นเขาจะออกเนี่ยหนูเข็นรถไม่ไปเนี่ยจะออกยังไงอ่ะพี่ป้อโอ้โหดันสุดพลัง
อ๋อแสดงว่ารถคันนี้เขาใส่เบรกมือใส่เกียร์ P ไว้ Xpander Cross ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะบอกนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านพร้อมกับมิ้นเลยนะครับว่า Xpander Cross เนี่ยเวลาเราไปจอดนะครับเราไม่ได้จอดเข้าช่องใช่ไหมเราจอดขวางด้านหน้า แล้วเราจะจอดให้รถเราเนี่ยเข็นได้ให้คนที่เขาที่เราไปจอดขวางเนี่ยเขาเข็นรถเราได้นะครับจอดยังไงครับวันนี้ไปดูกันเลยครับรถมันจอดไม่ได้เพราะว่ามันดึงเบรกมืออยู่นะครับแล้วก็เกียร์อยู่เกียร์
นี่ไง
P เพราะฉะนั้น Xpander เนี่ย Xpander Cross Xpander จี ที เนี่ยถ้าอยู่แบบเนี้ยรถจะเข็นไม่ได้วิธีการจอดที่เข็นได้นะครับทำแบบนี้นะครับอ่าสมมุติว่าเราขับรถมาจอดถึงที่แล้วนะนะครับจอดเสร็จแล้วเนี่ย การจอดรถทุกกรณีต้องจอดที่เกียร์ P นะ Xpander ถึงจะดับเครื่องได้นะครับเมื่อจอดรถเสร็จแล้วมาดูมาดูใกล้ๆครับนี่เราต้องเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วเอาเบรกมือลงก่อนที่เราจะดับรถนะครับเกียร์ต้องอยู่เกียร์ P นะ เอาเบรกมือลงพอเอาเบรกมือลงเสร็จปุ๊บดับรถได้เลยครับ เมื่อเราดับรถเสร็จนะครับนี่เดี๋ยวจะบอก item ลับนี่นะครับ Xpander จะมี item ลับอยู่ตรงนี้นะครับพลิกมาด้านหลังนะครับแล้วเลื่อนลงอย่างนี้แล้วดึงออกมาปึ๊บนะครับ แล้วนี่ครับบริเวณเกียร์ P เนี่ยมันจะมีช่องเห็นไหมนะครับเราแหย่เข้าไป นะครับแล้วดึงนะครับบีบบีบด้านหน้าด้วยนะ แล้วดึงมาที่เกียร์ N หนึ่ง เกียร์ R สองนะครับเกียร์ N เมื่อดึงมาที่เกียร์ N แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันนี้จะเข็นได้ไหม นี่รถคันนี้จะออกใช่ไหมนะครับง่ายๆเลยนะครับสามารถเข็นได้เลยเดี๋ยวเข็นให้ดูนะครับจอดเหมือนเมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ไหมเข็นเลยครับ อึ๊บอ่าเห็นไหม ไปแล้ว เพียงแค่นี้เองนะครับนะครับเพียงแค่นี้เองนะรถคันนี้นะครับรถที่เราจอดเนี่ย Xpander Cross ไม่ได้ จี ที นะครับใช้วิธีการจอดเหมือนกันเลยนะครับจอดเสร็จแล้วใช้กรณีวิธีเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้ครับ